สวัสดีครับ จะพามาชมนะครับ Spark นะครับโมเดล 2024 เทียบกับ 2023 เลยนะฮะ ข้างหน้านะครับก็ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ที่ใช้ร่วมกันได้น่าจะมีแค่แก้มข้างนะครับ ด้านหน้าใหม่หมดเลยนะครับ จะมีแค่แก้มข้างนะครับ น่าจะตรงนี้ที่น่าจะใช้ร่วมกันได้นะครับ ภายใน Spark ก็จะมีจอมาให้แล้วนะครับ ภายในเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ยกเว้นตรงจอ จอด้านในนะครับ ส่วนด้านท้ายเหมือนกันเลยนะฮะ คันนี้ 24 นะฮะ อันนั้น 23 ใช่ไหมฮะ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟท้าย นี่นะฮะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็ด้านข้าง ไฟท้ายเนี่ยไม่ต่างนะครับ จะมาที่ด้านหน้านะฮะ ภายนอก ประมาณนี้ครับสำหรับ Spark นะครับ เดี๋ยวไว้รีวิวเจาะลึกสำหรับตัว 2024 ภายในให้ด้วยนะครับ อันนี้ภายนอกเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ